MG Extender 2025 มาพร้อมกับการออกแบบที่ทันสมัยและดุดันยิ่งขึ้น กระจังหน้าใหม่แบบโครเมียมรมดำช่วยเพิ่มความหรูหรา พร้อมไฟหน้าแบบเลดที่ให้ความสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ตัวถังแข็งแรงทนทานรองรับการใช้งานหลากหลายทั้งในเมืองและเส้นทางออฟโรดด้วยขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นก่อน ทำให้มีพื้นที่ใช้สอยมากขึ้นทั้งในห้องโดยสารและกระบะท้าย ภายในห้องโดยสารตกแต่งอย่างประณีต เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพดีรองรับการปรับไฟฟ้าในบางรุ่นระบบเครื่องเสียงเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกซ้ายขวา และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เครื่องยนต์ของ MG Extender 2025 ใช้ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 161 แรงม้า แรงบิด 375 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด หรือเกียร์ธรรมดาในบางรุ่นระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อให้เลือกตามความต้องการของผู้ใช้ การตอบสนองของเครื่องยนต์ดีเยี่ยม เหมาะกับการบรรทุกหนักหรือเดินทางไกล ระบบความปลอดภัยของรุ่นนี้จัดเต็มไม่แพ้ใคร ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS EBD และ BA ระบบควบคุมเสถียรภาพ ESP ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน และกล้องมองรอบคันพร้อมเซ็นเซอร์ถอยจอด นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง MG Extender 2025 มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยทั้งแบบ 2 ประตูและ 4 ประตูโดยมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ 19,000 ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่เลือก ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน หากคุณชอบรีวิวรถแบบนี้ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ SK Auto Review ช่องสำหรับคนรักรถทุกสไตล์ที่เราจะนำเสนอข้อมูลข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆ อย่างครบถ้วนและจริงใจแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า